One, two, three, come on!
Come on, come on.
ฮัลโหล ฮัลโหล พ่อใหญ่ สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สุคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้า ช่วงเม้าท์มอยหอยสังข์กับโตโต้เทยไทยจ้า มีเรื่องราวนู่นนี่นั่นมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมแต่อากาศวันนี้สลัวเสลียอีกแล้วจ้า 5 องศา 6 องศาเหมือนเดิมค่ะ ยังหนาวยังหนาวไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งฮอลแลนด์ยุโรปก็เหมือนกันค่ะ ลุ้นกับแสงสว่าง ลุ้นกับแสงแดดค่ะ แต่ละวันก็เหมือนหนังเรื่องแวมไพร์เลยนะคะ อะไรตั้งอยู่นี่คะ ที่เหลือของกินของอยากได้มาจากเมืองไทยก็ ที่เหลือไว้กินหน่อยนึงก็เหลือมะม่วงกวนนี่แหละค่ะ แผ่นบางๆก็ถือว่าอร่อยเหมือนกันนะคะ สมัยก่อนก็ชอบมากเวลาแม่กวนทีนะคะ กวนแบบสีน้ำตาลเข้มๆตากใส่กระด้งบ้านเรานะคะ อร่อยเชียว ทีนี้โตโต้ก็ซื้อมาโลนึงเหลือแค่นี้แหละค่ะ ถ้ารู้ว่าตำรวจไม่ตรวจนะคะ ตอนที่มาลงเครื่องที่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะ ถ้ารู้ว่าเขาไม่ตรวจเราก็จะขนนู่นนี่นั่นมาเยอะอยู่นะคะ การที่กลับมาแต่ละครั้งก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่แหละค่ะ เสี่ยงดวงกับตำรวจนะคะ กลัวเขาตรวจ ถ้าเราขนมาพวกผักสด พวกมะละกอ พวกมะกอก พวกอะไรต่างๆ ถ้าเรามาเยอะ ถ้าเขาตรวจเจอบางครั้ง เราก็เสียดายที่เขาจะขนของเราทิ้ง เพราะว่า 2-3 ปีหลังจากโควิดมาโตโต้มาทางฮอลแลนด์ทีไรก็โดนเรียกตรวจทุกครั้งนะครับ พ่อใหญ่ด้วยเราด้วยนะครับ บอกพ่อใหญ่เดินก่อน แกก็ไม่เดินก่อน เรากะว่าจะใส่ของหลากหลายอย่างในกระเป๋าของแก ถ้าเขาตรวจ ขอให้เขาตรวจโตโต้คนเดียว แกก็ไม่เดินก่อนเรา เดินคู่กันตลอด เขาก็ตรวจเราสองคน แต่รอบนี้มาเครื่องลงพอดีตรงกับสายการบินของพวกเติร์กพวกตุรกีอะไรก็ลงพร้อมกัน เขาก็เลยตรวจฝั่งทางนู้นมากกว่า ประตูที่เราออกดันไม่มีตำรวจตรวจ เราก็เลยเสียดายค่ะ ไม่ได้ของแห้ง ไม่ได้อาหารทะเลแห้งๆมาเลยนะคะ เพราะความกลัวก็ว่าได้ค่ะ เอาว่ากันไปโอกาสหน้าค่อยว่ากัน 3 เดือนเต็มๆ เราก็กินอิ่มมาแล้วล่ะ เราก็เลยคิดอย่างนี้นะคะ แต่ก็คิดเสียดายหน่อยนึงอยู่ค่ะ เวลาเห็นคนเขาย่างปลาหมึกย่างอะไรกัน เราก็ไม่ได้เอามานะคะ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีเรื่องมาถามทุกคนเหมือนกันค่ะ ว่าถ้าเป็น FC แฟนคลับที่ติดตามโตโต้มา จะว่ายังไงนะคะ มีเพื่อนหรือว่าญาติพี่น้องนี่แหละค่ะญาติญาติกัน นานแล้วค่ะยืมเงินเราไปนะคะ หลักก็ไม่ถึงหลักหมื่นหรอกค่ะก็หลักพันก็ถือว่าหลายพันอยู่นะคะหลายฟ้าล่าปีมา หลายปีมาแล้วค่ะเราก็ทวงเราก็ถามเหมือนกันเวลากลับบ้านไปเราค่อยทวงถ้าเราอยู่ฝั่งทางเมืองนอกเมืองนาเราก็ไม่ทวงนะคะพอเรากลับไปบ้านที เห็นทักทายมาทีหรือว่าเห็นโพสต์นู่นนี่นั่นใน Facebook มาเราก็ส่งข้อความไปถามเราก็ไม่ได้ถามหน้าไมค์นะคะเราก็ถามหลังไมค์กันส่วนมากนะคะเพราะว่าการถาม หนี้ถามสินกันจะโพสต์ออกสื่อโซเชียลมีเดียก็ต้องระวังทุกสิ่งทุกอย่างจะทวงเขาจะว่าเขาก็ไม่ได้ค่ะเพราะกฎหมายมันก็ ควบคุมอยู่โตโต้ก็เข้าใจอยู่ค่ะก็เลยกลับบ้านไปเมื่อกี้ก็เลยถาม ตอนนู้นนะคะก่อนๆมันก็ถามเรื่อยๆก็ไม่ได้คืนเขาก็บ่ายเบี่ยงไปว่าต้องใช้แบบนู้นต้องใช้นี่ มีความจำเป็นตลอดไม่ใช้เงินเราคืน เราก็คิดว่าเงินไม่ถึงหมื่นนะคะ แต่มันก็หลายพันอยู่อย่างน้อยถ้าเราถามเขาถ้าเขาให้คืนมาเราให้พ่อให้แม่เรากินให้พี่น้องเรากินก็ได้เป็นเดือนอยู่เพราะว่าทางบ้านเรานะครับ พี่น้องหรือว่าพ่อแม่ก็ประหยัดด้วยการใช้จ่ายแต่ละเดือนแต่ละเดือนนะคะแต่ทีนี้ไม่ใช้คืนแต่ 2-3 วันมานี้ ติดต่อโตโต้มาค่ะ อยู่ๆก็โอนมาคืนเรานะคะเขาคืนก็ถือว่าดีนะคะถามเรา มาเป็นยังไงบ้างกลับบ้านไปเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะก่อนหน้านี้ที่เงียบหายไปทวงเงินเท่าไหร่ก็ไม่ได้ใช้คืนเพราะความจำเป็นแบบนี้แบบนั้น108ปัญหาความจำเป็นเพราะว่าคนเวลาอยากได้เงินของเราส่วนมากก็แม่น้ำทั้งห้านั่นแหละค่ะยกมาสารพัด เหตุผลนะคะแต่เวลาเราอยากได้คืนเราถามไป2รอบ3รอบ4รอบเงียบจ้อยลอยตอบอย่างเดียวว่าไม่มีนะคะมีไม่มีก็ยังว่าแหละค่ะบางคนก็เป็นหนี้เป็นสินก็เหนียวหนี้นะคะสำหรับลูกหนี้แล้วก็ต้องเข้าใจเจ้าหนี้เขาด้วยนะคะเขาก็ต้องมีความจำเป็นต้องกินต้องใช้เหมือนกันเวลาเขาสงสารตัวเองเวลาเขาให้ยืมไป ก็เพราะแบบนี้ก็เพราะแบบนั้นเราก็เพราะความสงสารกันความเห็นใจกันถึงได้ให้ไปแต่ 2-3 วันก่อนถามมาโตโต้ก็เลยให้เบอร์บัญชีไป ก็เลยคืนเรามาสิ่งที่จะถามแฟนคลับ FC ก็คือว่าเจ้าหนี้จ่ายหนี้เราคืนมาเงินทองจากที่เราทวงไม่เคยได้แต่อยู่ๆมาใช้หนี้เราคืนเราจะขอบคุณลูกหนี้เขาไหมคะนี่แหละค่ะก็เลยอยากจะถามทุกคนนิดนึงแล้วก็โตโต้ก็ทำคลิปไปทาง TikTok ด้วยนะคะก็ถามแฟนคลับ FC ทาง TikTok ด้วยว่า อยู่ๆเจ้าหนี้ถามมาใช้หนี้เราคืนโดยที่เราทวงก่อนหน้านี้ 3 4 5 รอบไม่เคยคิดจะคืนอยู่ๆก็คืนเรามาเราสมควรขอบคุณเขาไหมคะในฐานะที่เขาโอนเงินมาคืนเรา แต่โตโต้ก็ไม่ได้ขอบคุณหรอกนะคะแต่ก็พูดด้วยดีๆนั่นแหละค่ะจ้านั่นแหละค่ะ ค่อยว่ากันใหม่นะนู่นนี่นั่นเขาถามมาเราก็ตอบไปนั่นแหละค่ะ แต่ปัญหาเงินทองมันก็มีหลากหลายเรื่องราวนะคะผ่านเข้ามา อย่างโตโต้เองก็เจอหลากหลายเรื่องราวกับปัญหาเงินทองไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเอ่ยเพื่อนฝูงเอ่ยที่รักใคร่ กลมเกลียวกันมานะคะเคยกินทุกข์กินสุขกินดิบกันมานะคะ ถ้ามีปัญหาเงินทองเข้ามาแทรกทีไร บางครั้งหน้าตาก็มองกันไม่ได้เราจะถามข่าวกันดีๆโทรไปถามสารทุกข์สุขดิบถ้าเราถามไป คนที่เขาเคยยืมเงินเราเขาก็จะคิดว่าเราจะทวงเงิน อยู่ๆคนที่ยืมเงินเราไปจากเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันหรือว่าเป็นพี่น้องอยู่ๆเขาจะมาถามสารทุกข์สุขดิบของเราเขาก็ไม่กล้าถามเพราะว่า เขากลัวเราทวงเงินเขามันก็จะเป็นประมาณนั้น นี่แหละค่ะสิ่งสำคัญจริงๆนะครับเพื่อนฝูงกันรักกันจริงๆพี่น้องรักกันจริงๆถ้ามีปัญหาเรื่องเงินเมื่อไหร่ หน้าตากันก็จะมองกันไม่ติดหลบหน้าหลบหลังจะมาถามสารทุกข์สุขดิบอยากเราห่วงเขาเราคิดถึงเขาและอยากจะถามเขาก็ไม่กล้าถามไปถ้าเราถามไปเขาก็คงกลัวว่าเราจะทวงเงินเขา ถ้ามันมีปัญหาเงินทองเข้ามานะคะเงินทองของนอกกายก็จริงแต่ ถ้ายืมกันไปแล้วไม่คืนกัน ปัญหามันก็เกิดอย่างโตโต้ได้รับคืนก็ถือว่าดีเพราะว่าก่อนหน้านี้ ทวงบ้างเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ด่านะคะก็ทวงไปปกติว่าเมื่อไรจะคืนก็มีความจำเป็นแบบนี้แบบนั้นแม่ก็จะใช้นี่พ่อก็จะใช้นั่นแล้วก็อ้างไปเหมือนกันเพราะว่าตอนที่เขามายืมเรานะเหตุผลของเขาร้อยแปดพันอย่าง ไม่ให้ก็ อดสงสารกันไม่ได้อกสงสารความเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักกันมานะคะพอให้ไปแล้วก็เป็นเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาเราก็ไม่รู้จะว่าไงนะคะ อย่างประสบการณ์ที่ผ่านมาโตโต้ก็เจอหลากหลายนะคะกลับบ้านไปเมื่อกี้ก็เจอ เหมือนกันนะคะเรื่องปัญหาเรื่องเงินนี่ไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคะ เงินเราอยู่ในกระเป๋าเรามันก็เป็นของเราพอเราออกจากกระเป๋าเราไปให้คนอื่นมันก็คงเป็นของคนอื่นไปนะคะ ยืมเราไปคืนเรามามันก็ดีนะคะถ้าทวงกันว่ากันก็จะบอกว่า ด่าว่าอะไรกันว่าพูดไม่ดีใส่กันบางคนยืมเราไปแล้วเราดูใน Facebook ก็กินหรูอยู่สบายไปเที่ยวสารพัดสารเพสารพัดที่โพสต์ลงไปมีแต่ความสุขความสนุกสนาน สนุกสบายนี่ไม่จ่ายมันใช้ได้เหรอมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะไม่ทวงก็เงียบจ้อยลอยไปเลยนะคะมีน้อยมีมากก็ต้องพูดต้องคุยนะคะให้เจ้าหนี้เขามีความ สบายใจขึ้นมาก็ได้อย่างน้อยก็ถามข่าวเราก็ได้อะไรก็ได้แต่เราก็เข้าใจนะคะคนเป็นลูกหนี้เขาก็กลัวนั่นแหละค่ะกลัวเราทวงนั่นแหละค่ะจะน้อยจะมากก็พูดออกมามีไม่มีก็พูดออกมาสบายนี่ไหมเป็นแบบนี้นะตอนนี้ฉันไม่มีหรอกนะแต่ฉันก็เป็นห่วงอยู่ฉันก็คิดเรื่องหนี้เรื่องสินที่เป็นหนี้เป็นสินเธออยู่ก็พูดออกมาเราก็อยากจะได้ยินคำนั้นสำหรับเราเป็นเจ้าหนี้นะคะก็ไม่ได้ร่ำได้รวยนะคะพูดให้กันฟังนะคะเผื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจเป็น ประสบการณ์ที่เคยเจอมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะโตโต้เจอหลากหลายเรื่องราวเกี่ยวกับเงินกับทองตลอดนะคะกลับบ้านไปแต่ละครั้งไม่ว่าจะเป็น ญาติพี่น้องเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทกันเอ่ยเพราะความใจดีของเราละมั้งคะบางครั้งเราก็ อาจจะอยากใจร้ายบ้างอยู่นะคะ เพราะว่าเงินทองของเราแต่ทุกวันนี้ทุกอย่างก็ถือว่าเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์เราก็ได้ระมัดระวังการใช้จ่ายเงินทองและว่าใครจะมายืมใครจะมาหยิบของเราไปอะไรเราก็ต้องระมัดระวังรัดกุมมากขึ้นนะคะเราก็จะไม่สงสารนะครับ บีบน้ำตาเอ่ยอะไรเอ่ยสารพัดอย่างแหละค่ะเวลาอยากได้ของเราร้อยแปดพันปัญหาแม่น้ำทั้งห้าขนมาสารพัดเหตุผลนะคะ พอให้ไปแล้วก็อย่างว่าแหละค่ะ นี่แหละค่ะเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะคะเราก็พากันระมัดระวังนะคะช่วงเราหาได้เราก็หาได้เพราะเรายังแข็งแรงอยู่อนาคตข้างหน้าเราแก่ตัวมาถ้าเราไม่มีเงินไม่มีทองนะยากจริงๆนะคะไม่ว่าจะ ใช้ชีวิตอยู่ที่ไหนก็เหมือนกันชีวิตนี้ต้องขับเคลื่อนด้วยเงินค่ะ นี่แหละค่ะเหตุผลหลักจริงๆที่อยู่เมืองนอกเมืองนาถ้ามีโอกาสทำมาหากินทำงานทำการเราก็รีบทำรีบเก็บเพราะว่า ชีวิตคนเรามันก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่ละปีแต่ละเดือนมันผ่านไปเร็วมากนะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้วก็มาถามด้วยค่ะลูกหนี้ใช้หนี้เราจะขอบคุณเขาไหมยังไงก็ติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆนะจ้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย